I don't cook, I don't clean, but let me tell you, I got this ring.
Ay, ay. Gobble me, swallow me, drip down inside of me. Quick jump out for you, let it get inside of me. I tell them where to put it, never tell them where I'm about to be. I run down on them before I have a running me. Talk your shit.
สวัสดีครับ อยู่กับผมนะครับ ปักเดอะโจ๊กเกอร์นะครับ ก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Thirteen Comic ด้วยนะครับผมมาอย่างที่เห็นในชื่อคลิปกันเลยนะครับผมว่าวันนี้เราจะมาทำอะไรกัน วันนี้เราก็จะมา reaction คลิปใหม่ของ Marvel Entertainment เลยนะครับผม คือมันจะเป็นแบบเป็นคลิปแบบ celebrate นะครับ เป็น Marvel celebrate คือมันก็จะรวมแบบรวมแบบแบบหนังหลาย ๆ อันของ Marvel ครับ แล้วแล้วเหมือนแบบประมาณแบบจะบอกว่าแบบคืออันนี้คือที่ผมรู้มาคร่าวๆนะผมคือเขาก็จะบอกมาว่าแบบมันเป็นแบบหนังที่จะมาใหม่ เป็นอะไรยังไงแล้วแล้วเหมือนแบบคุณพร้อมแล้วหรือยังอะไรประมาณเนี้ยครับ ก็ก่อนเริ่มนะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ แล้วกด subscribe กันด้วยนะครับผม มา เราไปเริ่มดูกันเลยครับไป เริ่มกันเลย มาแล้ว ว้าว
I love being with people.
อ่า เขาอยู่กับผู้คน
It's the most incredible thing in the world.
อ๋อ Ant-Man หรือว่าสกอตแลนด์ของเรา อ๋อ นี่ไงใน Avenger Endgame
That world may change and evolve,
Peter Parker Doctor Strange อ๋อ อันนี้คือจะเป็น ภาคเก่าๆนะ
but the one thing that will never change,
ผม อ่า
we're all part of one big family.
อ๋อ Avenger We go to escape Groot I'm Groot โอ้ Groot get lost in in story
That man next to you,
อ๋อ นี่ไง
he's your brother.
Black Panther Chadwick Boseman นะครับผม
That woman over there, she's your sister.
อ๋อ นี่ไง พี่น้อง เป็น เอ่อ Nebula เอา Groot อู้ทอ
We're all part of one universe
อ่า Wakanda Forever
that moves ever upward
Wakanda Forever
and onward to greater glory.
โอ้ Doctor Strange Captain Marvel อือหือ share moment อืม ว้าว Never for นี่ฉากนี้ครับคือเป็นฉากที่ผมชอบที่สุดในมาเวลเลยก็ว่าได้ คือมันแบบเป็นฉากประทับใจสุดๆอะคือแบบโคตรสุดอะฉากเนี้ยพูดอย่างนี้ได้เลยแบบสุดแบบสุดของสุดจริงๆอะฉากเนี้ย อ่า ไง Assemble ธานอส เฮ้ย ว้าว อืม มาแล้วมาแล้ว Marvel Studio อ่า
I've lived a lot of lives.
Black Widow คือต่อไปนี้คือที่ผมรู้นะ คือมันจะเป็นหนังที่แบบ coming soon คือจะมา เร็วๆนี้
But I'm done running from my past.
นี่คือ Black Widow อุ้ย นี่
We have unfinished business.
คือหนังเรื่อง Black Widow นะครับผม คือเป็นหนังที่จะมาต่อไปนี้
Who's we?
เออ Black Widow นี่ไง ต่อมา Shang-Chi and the Legend of the Ring นี่นี่ว้าว ดิฟอย่างเท่ คือมันจะเป็นสไตล์บู๊แบบบู๊บู๊กระหน่ำ มา
When you love something, you fight for it.
เฮ้ย เรื่องอะไรอ่ะ เฮ้ยอย่าบอกนะว่า Eternal เฮ้ย Eternal เฮ้ยมาแล้วผม เพิ่งเห็นนะ Eternal
We're the ones who changed everything.
เฮ้ย Eternal ใช่สมกับการรอคอยจริงๆครับ Spider-Man No Way Home Doctor Strange Multiverse of Madness Thor Love and Thunder เฮ้ย Black Panther Wakanda Forever The Marvels อ่า Ant-Man and the Wasp Quantumania อะไรสักอย่าง อ่านผิดขออภัยครับ Guardians of the Galaxy Vol สาม Fantastic Four พี่โคตรตะลึงนะ ว้าว เนี่ย See you at the movie เจอพบกันที่โรงภาพยนตร์อยู่แล้วครับ ไปแน่ครับ ไปแน่ครับ คือบอกเลยนะครับว่าแบบสุดจริงๆ เดี๋ยวผมขออธิบายหลังดูนะเอาละครับทุกคนคือผมก็จะมาอธิบายความรู้สึกหลังดูนะครับผมเป็น Marvel Celebrate นะครับผมคืออย่างแรกที่ผมต้องพูดเลยนะครับว่าเซอร์ไพรส์มากคือผมก็ไป Black Widow ที่เขาเอาให้ดูอันนั้นคือผมเฉยๆนะครับเพราะว่าผมก็แบบดูตัวอย่างแล้วไงก็โอเคครับผมส่วนต่อมาที่ผมตะลึงนะผม Shang-Chi and the Legend of the Ring อันนี้ก็ตะลึงอยู่นะครับผมแต่ก็แบบไม่ได้ว้าวเท่าไหร่นะเพราะว่าผมก็ดูตัวอย่างไปเรียบร้อยแล้ว แต่ที่ผมว้าวว้าวแบบว้าวกว่านั้นนั่นก็คือ Eternal นะครับผมเป็นเป็นแบบเป็นแบบวิดีโอแรกที่ผมได้เห็นจากทาง Marvel แบบจริงจังนะผมคือเป็นคราวแรกเลยคือเป็นสิ่งที่ผมแบบเห็นเป็นคราวแรกของเรื่อง Eternal ครับผมคือเป็นครั้งแรกจาก Marvel เลยครับผมก็อันนี้คือสุดแบบตะลึงจริงๆ ต่อมานะครับผมที่ผมก็คือ Marvel ก็โอเคอันนี้ก็ตะลึงอยู่ส่วนไอ้ Black Panther Wakanda Forever อันนี้คือตะลึงมากตะลึงแบบตะลึงแบบเต็มสุดนะผมคือขอโทษนะครับผมที่ผมพูดแต่คำว่าตะลึงตะลึงตะลึงก็คือคือมันแบบมันเซอร์ไพรส์จนพูดอะไรไม่ถูกอะเออ คือผมก็เป็นแฟนมาเวลนะผมก็แบบ คือมันสุดอะเออสุดจริงๆนะครับผมก็มีอะไรอีก Fantastic Four นะครับผมอันนี้ก็ ว้าว Fantastic Four ครับผมเฮ้ยแบบยิ่งแบบสุดคือผมอาจจะแบบพูดอะไรไม่ถูกแล้วผมก็ขออภัยด้วยนะครับผม แต่ที่พูดได้สามคำเซอร์ไพรส์ตะลึง โคตรสุดสามคำนี้ครับผมที่ผมจะมาบรรยายในวันนี้ เออ คือแบบช็อกจริงๆแบบ ว้าวแบบ อืม สุดยอดครับ Marvel สมกับที่รอคอยจริงๆครับผมก็ประมาณนี้ครับ คลิปนี้ถ้าเกิดใครชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกด subscribe ด้วยนะครับ วันนี้ผมปักหรือโจ๊กเกอร์ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้ว แล้ววันนี้ สวัสดีครับ